โอ้ย พี่น้อง พ้อเห็ดปวกแล้วนี่
แม่นสิบ่เห็ดปวก
เออ เห็ดปวกเด้อพี่น้องนี่ มึงนี่นะ เห็ดปวกดอกน้อยๆ นี่พี่น้อง เต็มอยู่เด้อนี่ โอ้ นี่กลุ่มหนึ่งพี่น้อง พี่ นี่นะ นี่นะพี่น้อง ได้แล้ว หอยเดือพี่มาโชว์ หอยเดือโชว์พี่น้อง หอยเดือก็ได้นี่
นี่ นี่ นี่
เห็ดปวก
มาพี่
เห็ดปวกแล้วนั่น พี่น้อง หอยเดือก็มีนะ
จิหล่อก็มี
จิหล่อก็มีพี่ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกมาเด้อ เก็บเห็ดปวกนำกันพี่น้องพี่ นี่นะ พักแถวๆ นี่พี่ เออ เฒ่ายามมัน เห็ดปวกได้เนาะพิมพ์นี่เนี่ย
กองไหม
นี่นะ
กองบ่
โอ้ เห็ดปวกเด้อพี่น้อง เห็ดปวก
ใส่กระตามก็เละมาเละ
บ่เละ บัดสิไปเละ นี่ มันก็เฒ่านี่แล้ว เฒ่าก็ยามกว่าเนาะ มันดอกก่อนเนาะพ่อพิมพ์ พี่ เห็ดปวกพี่น้อง พี่น้อง กลุ่มนี้ก็ได้ เก็บเห็ดปวกก่อน แกงหน่อไม้ไหลเนาะ ไป ใส่กระตาแล้วนี่แหละมันจังบ่เสีย หางดูจะว่าพ้อแบบกูมีใหญ่อยู่จัก ปวก เห็ดปวกเขาดอ
ไปล้างใหม่
เห็ดปวกเขาดออีก ใส่อีก หามึงดิ หมู่มัน หมู่มันใหญ่เด้อ หมู่บ่ใหญ่พี่น้อง